ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ก่อนทำงานนะครับ เรามาให้ชมนะครับ ไม้ครู 4 in 1 มีดหมอ ไม้เจิมเหล็กจารนะครับ สนใจสอบถามกันได้เลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ เศียรยอดนะครับ องค์เต็มองค์ยืนนะตัวนี้จะเป็นพระพิราบนะครับ พระพิราบนะครับ สวยมากครับ ท่านี้ครับ ลายลำสวยมาก ตัวนี้จะเป็นปู่ภุชงค์นะครับ ปู่นาคราชของเรานะครับนะฮะ สอบถามกันได้ สลับสับเปลี่ยนกันก็ได้นะครับ ตัวเนี้ยบิดใส่ตะกรุดใส่มวลสารได้นะครับ มีดหมอนะครับ สนใจก็สอบถามกันได้นะครับ ปลุกเสกตัวนี้วาระเสาห้านะครับ ที่ผ่านมานะ สนใจสอบถามกันได้ครับ สั่งทำได้ครับ ไม่ต้องจารอักขระก็ได้นะครับเนาะ ยังไงก็ได้ เราทำให้คุณได้ตามสั่งเลยนะครับ ตามต้องการนะฮะ 0969328329 โทรแอดไลน์ ID นะครับ เบอร์นี้ได้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ครู 4 in 1 นะครับ ตัวนี้เศียรสามารถถอดได้นะครับ เปลี่ยนเป็นเศียรก็ได้นะครับ เศียรพระพรหม ตัวนี้ก็ถอดออกมาเป็นพระขันนะครับ เป็นพระขันเงาๆกันไปนะครับ ไม่ต้องกลัวเป็นสนิมนะครับ ทำจากเหล็กสแตนเลสอย่างดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นถอดชักนะครับ เจิมได้ เจิมหน้าผากได้นะครับ เจิมหน้าผากได้ จารอักขระตะกรุดได้นะครับ ตัวนี้เหมาะมือมากครับ ถนัด ถนัดมากครับ ความยาวสวย ไม่ยาวมากครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ครู ไม้เจิมเหล็กจารมีดหมอเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพระขันอยู่ด้านในนะครับ สวยมากนะครับ ถอดได้ ตัวนี้พิเศษ สามารถถอดเข้าออกได้นะครับ เก็บก็ได้นะครับ เนี่ยถอดใบมีดนะ เอาไว้ใส่มวลสารก็ได้ ตรงนี้เอาไว้ใส่มวลสารเนี่ย ตรงปลอกมันนะครับ เนี่ย ง่ายๆนะครับ เอาไปทำเองที่บ้านได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เจิมก็ได้ จารก็ได้ครับ แนะนำนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ สอบถามกันได้นะครับ เจิมมือนะครับ เจิมมือ เจิมหน้าผากนะครับ ลื่นมากครับ ถ้าเป็นพระไม่ต้องถูกเนื้อต้องตัวสีกาครับ เอาไปเจิมได้เลยครับ เขียนให้ เขียนเลขยันต์อักขระเป็นมงคลได้เลยครับ ตัวนี้จารได้นะครับ จารตะกรุดเพชรสมรได้ ตะกรุดเนาะ หัวตัวนี้ก็สลับเป็นเปลี่ยนเศียรครับ ยอดขุนตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับ ยอดขุนตัวนี้เปลี่ยนได้ ใส่ตะกรุดใส่มวลสารได้สองช่องนะครับ นะฮะ ใส่ตะกรุดใส่มวลสาร เศียรก็จะเปลี่ยนเป็นเศียรอย่างอื่นก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นพญาครุฑก็ได้ เปลี่ยนเป็นพญาครุฑก็ได้นะครับ เนี่ย สวยมากเลยครับ สวยมาก ขอบอก ฮะ สอบถามกันได้ครับ ไม้ครู ไม้เจิม ไม้จาร มีดหมอนะครับ ครบเครื่องในหนึ่งเดียวครับ พกพาได้สะดวก มีอันนี้อันเดียวคุ้มค่ามากนะครับ ทำได้ทุกอย่างนะครับ เจิมเสน่ห์ เจิมเมตตา ขับสิ่งชั่วร้ายนะครับ ขอบคุณครับ